Big Fan Man United ช่องสำหรับแฟนบอลปีศาจแดง คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวบุกลอนดอนสเตเดียมของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดขอบคุณผู้สนับสนุน แอท สองสี่ พี วาย ครบจบทุกความมันพักยก สองสี่ โดยเกมนี้เป็นเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบหก ของทั้งสองทีม ทีมเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังการเข้ามาของไมเคิลคาริกยังร้อนแรงเกินห้ามใจ พอรอบ สอง ที่เข้ามาคุมทีม สี่ นัดยังไร้พ่าย แถมเป็นการชนะ สี่ นัดติดต่อกันอีกด้วย ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในมือกุนซือคนก่อนหน้า ส่วนเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแม้ผลงานช่วงหลังจะกระเตื้องขึ้นเยอะ สี่ นัดหลังในลีกชนะได้ สาม แพ้แค่ หนึ่ง แต่ก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นเพราะช่วงต้นก่อนยุคนูโน่ผลงานแย่เกินรับไหว ซึ่งเกมนี้จะเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมคืนวันอังคารที่ สิบ กุมภาพันธ์เวลาตีสามสิบห้านาที ถ้าดูจากชื่อชั้นของทีมอย่างแมนยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมค่อนข้างห่างชั้นกันพอสมควร แต่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าพอมาดูสถิติดีๆแล้วแมนยูไนเต็ดไม่ได้ข่มอะไรมากมายนัก โดยแมนยูกับเวสต์แฮมเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมดในนัดที่มีความหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นัด เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไป เจ็ดสิบสี่ นัด เสมอกัน สามสิบสาม นัด และเวสต์แฮมชนะไป ห้าสิบ นัด แมนยูยิงได้ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ประตู ส่วนเวสต์แฮมยิงได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประตู ครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองทีมเจอกันคือเกมในฤดูกาลนี้ สอง นัด นัดแรกเจอกันไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยปีศาจแดงของรูเบนอาโมริมเอาชนะเวสต์แฮมของแกรมพอตเตอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ปีศาจแดงได้ สอง ประตูจากบรูโน่เฟอร์นันเดสทั้ง สอง ลูก ส่วนเวสต์แฮมได้ประตูตีตื้นจากจาร์ลอตโบเวน อีกหนึ่งนัดคือเกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อกลางฤดูกาลที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดที่ตอนนั้นกุนซือยังเป็นรูเบนอาโมริมเจอกับเวสต์แฮมที่ดึงนูโน่ซานโตเข้ามาคุมทีมแล้ว และเกมนั้นเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยแมนยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ ห้าสิบแปด จากเดียโก้ดาโล ก่อนที่เวสต์แฮมจะตามตีเสมอได้จากซองกูตูมากัสซาในนาทีที่ แปดสิบสาม แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน สถานการณ์ล่าสุดของปีศาจแดงในลีกกับผู้จัดการทีมชั่วคราวคนใหม่อย่างไมเคิลคาริกเรียกได้ว่าเหมือนอยู่ในความฝันที่เป็นเหมือน sweet dream และยังอยากให้เป็นอยู่แบบนี้ไปนานๆ สี่ นัดแรกของการคุมทีมรอบที่ สอง ของไมเคิลคาริกชนะรวดเก็บได้ สิบสอง แต้มเต็มไล่มาตั้งแต่งานสุดโหดอย่างการเปิดบ้านเอาชนะรองจ่าฝูงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาไป สอง ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่จะบุกไปเอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลถึงเอมิเรตสเตเดียมอย่างสุดมัน สาม ประตูต่อสอง และเปิดบ้านเฉือนฟูลแลมในนาทีโคตรบาปซึ่งก่อนการเข้ามาของคาริกคงไม่มีใครกล้าวางเดิมพันว่าแมนยูไนเต็ดจะเก็บ เก้า แต้มเต็มจาก สาม นัดที่บอกไปแน่นอน นอกจากนี้นัดล่าสุดในลีกแมนยูไนเต็ดของไมเคิลคาริกยังต่อยอดความสำเร็จด้วยการคว้าชัย สี่ นัดติดในลีกโดยการเปิดบ้านเอาชนะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งจุดเปลี่ยนมาจากจังหวะที่คริสเตียนโรเมโรโดนใบแดงไล่ออกจากจังหวะที่เจ้าตัวปะทะกับคาเซมิโร่ ในนาทีที่ ยี่สิบเก้า จนต้องออกจากสนามก่อนเวลาอันควร จนกระทั่งแมนยูไนเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากไบรอันเอมโบโมในนาทีที่ สามสิบแปด และมาได้ประตูที่ สอง ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด จากบรูโน่ เฟร์นันเดสทำให้หลังการออกไปของรูเบน อาโมริม เจ็ด นัดหลังของบรูโน่กับแมนยูไนเต็ดเจ้าตัวยิงไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับ หก แอสซิสต์ทำให้บรูโน่ยิงไปทั้งหมด หก ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์ไปแล้วในฤดูกาลนี้ ซึ่งเหลืออีกเพียง สาม แอสซิสต์เจ้าตัวก็จะทำสถิติเป็นนักเตะแมนยูที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในลีกใน หนึ่ง ฤดูกาลแซงหน้าเดวิดเบคแฮมที่เคยทำไว้ สิบห้า แอสซิสต์ในฤดูกาลเดียวเมื่อซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองพัน และถ้าบรูโน่ทำได้อีก แปด แอสซิสต์จาก สิบสาม นัดที่เหลือในฤดูกาลนี้ก็จะแซงหน้าสถิติแอสซิสต์ตลอดกาลในฤดูกาลเดียวของเธียรี่อองลีเมื่อฤดูกาล สองพันสองถึงสองพันสาม และเควินเดอบรอยน์เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ที่ทำไว้ ยี่สิบ แอสซิสต์เท่ากัน ห้า นัดหลังสุดในลีกของปีศาจแดงชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงได้ สิบสอง ประตูเสียไป หก ประตู และเก็บคลีนชีทได้เพียง สอง นัดจาก ห้า นัด เก็บได้ สิบสาม แต้มจาก สิบห้า คะแนนเต็ม หลังอันดับที่ สี่ ของตารางหลังแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ ห้า ยิงได้ สี่สิบหก ประตูเสียไป สามสิบหก ประตูมี สี่สิบสี่ คะแนน มีคะแนนตามหลังอันดับที่ สาม แอสตันวิลล่าที่มี สี่สิบเจ็ด คะแนนอยู่ สาม แต้ม มีคะแนนตามหลังอันดับที่ สอง แมนซิตี้ที่มี ห้าสิบ คะแนนอยู่ หก แต้ม และมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลที่มี ห้าสิบหก คะแนนอยู่ สิบสอง แต้ม โดยสถิติการเล่นในบ้านของปีศาจแดงในลีกฤดูกาลนี้ สิบสาม นัด ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูเสียไป สิบห้า ประตู ส่วนการเล่นนอกบ้านในลีกฤดูกาลนี้ สิบสอง นัด ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สาม ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูเสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตู แต่ที่เป็นปัญหาคือเกมรับถ้านับเฉพาะในลีกฤดูกาลนี้ ยี่สิบห้า นัดผ่านไปปีศาจแดงสามารถเก็บคลีนชีทได้เพียง สี่ นัดเท่านั้น นั่นก็คือเกมที่เปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิล หนึ่งต่อศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ และล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ สองต่อศูนย์ ซึ่งเป็นเกมที่เล่นในบ้านทั้งหมด แต่ที่น่าสนใจคือ สอง ใน สี่ นัดเป็นการเก็บคลีนชีทในยุคของไมเคิลคาริกที่เพิ่งคุมทีมได้เพียง สี่ นัดเท่านั้น สำหรับไมเคิลคาริกอดีตนักเตะปีศาจแดงอดีตกุนซือรักษาการคนก่อนและกุนซือชั่วคราวคนปัจจุบันยังครองสถิติคุมปีศาจแดงไร้พ่ายทั้งสองช่วงเวลาที่คุมทีม เพราะช่วงแรกเปิดบ้านเคยทำสถิติคุมปีศาจแดง สาม นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง เปิดหัวด้วยการบุกไปเอาชนะเบียร์เรอัลของอูไนอาเมรี่ในฟุตบอล ยู ซี แอล สองต่อศูนย์ บุกไปเสมอเชลซีของโทมัสทูเคิล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้า สามต่อสอง ส่วนรอบที่ สอง อย่างที่รู้ไปได้กลับมาคุมปีศาจแดงก็เปิดบ้านชนะแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ บุกไปเอาชนะปืนใหญ่ สามต่อสอง เปิดบ้านชนะฟูแล่ม สามต่อสอง และล่าสุดเปิดบ้านชนะสเปอร์ สองต่อศูนย์ ซึ่งสถิติของไมเคิลคาริกคุมแมนยูไนเต็ดรวม เจ็ด นัด ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงได้ สิบหก ประตูเสียไป เจ็ด ประตูเท่านั้น มาดูทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดของกุนซือคนล่าสุดนูโน่ซานโตเอสเปรียโตที่เข้ามารับงานช่วงต้นฤดูกาลเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเอาจริงๆผลงานแทบไม่กระเตื้องหรือดีไปกว่าตอนที่แกรมพอตเตอร์คุมเท่าไหร่นัก สิบสี่ นัดก่อนเข้าสู่ช่วงปีใหม่นูโน่พาทีมชนะได้แค่ สอง นัด เสมอ ห้า นัดและแพ้ไปถึง เจ็ด นัด แต่ สี่ นัดหลังสุดในลีกถือว่าผลงานดีขึ้นมาแบบหน้ามือเป็นหลังมือพอชนะ สาม แพ้ หนึ่ง แต่ที่น่ากังวลคือเวสต์แฮมยังวนเวียนอยู่ในโซนตกชั้นจนถึงปัจจุบัน ส่วนโอกาสสุดท้ายของเวสต์แฮมที่มีโอกาสจะพาทีมอยู่ในลีกสูงสุดต่อไป คือตลาดนักเตะหน้าหนาวนั่นเอง ซึ่งเจ้าของทีมก็ใช้เงินเฮือกสุดท้ายเพื่อความอยู่รอด โดยดึงพาโบมาจากจิลวิเซนเต้ ยี่สิบสาม ล้านยูโร ตาตี้คอสเตลานอสจากลาซิโอ ยี่สิบเก้า ล้านยูโร อาดามาตาโอเล่จากฟูแล่ม สองจุดสาม ล้านยูโร และอักเซลดีซาซี่ สอง ล้านยูโร ส่วนขาออกที่น่าสนใจมีหลุยส์กิเยเม่ย้ายไปอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอน สิบสี่ ล้านยูโร แอนดรูเออร์วิงย้ายไปสปาร์ตาปาร์ค หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร และที่สำคัญที่สุดลูคัสปาเกต้าย้ายไปอยู่กับฟาเมงโก สี่สิบสอง ล้านยูโร นัดล่าสุดในลีกของเวสต์แฮมสามารถบุกไปเอาชนะเบิร์นลี่ได้ สอง ประตูต่อศูนย์ โดยเวสต์แฮมได้ประตูเร็วตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม จากซัมเมอร์วิลและดาวเตะตัวใหม่อย่างตาตี้คาสเตลานอสในนาทีที่ ยี่สิบหก ช่วยให้เวสต์แฮมเก็บ สาม แต้มได้ในที่สุด ห้า นัดหลังสุดของเวสต์แฮมชนะ สาม แพ้ สอง ใน ห้า นัดหลังยิงได้ สิบ ประตูเสียไป เจ็ด ประตูแต่เก็บได้เพียง หนึ่ง คลีนชีทเท่านั้นจาก ห้า นัดหลัง อันดับตารางคะแนนล่าสุดของเวสต์แฮมแม้ผลงานช่วงหลังจะกระเตื้องขึ้นบ้างแต่ก็ยังวิกฤตเพราะอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของตารางหลังแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สิบสี่ ยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตูเสียไป สี่สิบแปด ประตูมี ยี่สิบสาม คะแนน มีคะแนนนำหน้าวูฟอันดับที่ ยี่สิบ ที่มี แปด คะแนนอยู่ สิบห้า แต้ม มีคะแนนนำหน้าเบิร์นลี่อันดับที่ สิบเจ็ด ที่มี ห้า คะแนนอยู่ แปด แต้ม และตามหลังอันดับที่ สิบเจ็ด อันดับสุดท้ายที่จะรอดตกชั้นในตอนนี้อย่าง นอตติงแฮมฟอเรสต์ ที่มี ยี่สิบหก คะแนนอยู่ สาม แต้มเท่านั้น เรียกได้ว่ายังมีลุ้นหนีตกชั้นได้อยู่ แต่ผลงานต้องดีกว่านี้ ส่วนสถิติที่น่าสนใจนับตั้งแต่ที่นูโน่ก้าวเท้าเข้ามารับหน้าที่อาชีพกุนซือและย้ายมาเป็นกุนซือทีมจากพรีเมียร์ลีกกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า และหลังจากนั้นก็ย้ายมาคุมสเปอร์นอตติงแฮมฟอเรสต์และล่าสุดคือเวสต์แฮม เจ้าตัวมีสถิติในการคุมทีมเจอกับปีศาจแดงมากที่สุดในอาชีพกุนซือที่ สิบห้า นัดรองลงมาคือการเจอกับแมนซิตี้และนิวคาสเซิล สิบสาม นัด เจอกับแอสตันวิลล่าและไบรตันที่ สิบสอง นัด เมื่อมาดูสถิติของนูโน่ในการคุมทีมต่างๆเจอกับปีศาจแดงบอกเลยว่าน่าสนใจ เพราะสถิติมันช่างสูสีเหลือเกิน สิบห้า นัดที่เจ้าตัวคุมทีมเจอปีศาจแดงสามารถเอาชนะได้ถึง ห้า นัด เสมอ ห้า นัดและแพ้ไป ห้า นัด โดยลูกทีมของเจ้าตัวยิงได้ถึง สิบสี่ ประตู และเสียประตูให้ปีศาจแดงไป สิบหก ประตู แถม ห้า นัดแรกที่เจ้าตัวคุมวูฟเจอปีศาจแดงยังไม่พลาดท่าปาชัยให้แมวเต็ดเลยสักนัด โดยชนะ สอง เสมอ สาม ยิงได้ หก ประตูเสียไปเพียง สี่ ประตูเท่านั้น ส่วนเกมที่เจ้าตัวคุมและผลงานแย่ที่สุดในการเจอกับปีศาจแดงคือตอนที่คุมสเปอร์ ซึ่งตอนนั้นเปิดบ้านแพ้แมนยูไป สาม ประตูต่อศูนย์ นอกนั้นไม่เคยแพ้ด้วยสกอร์ห่างเกิน หนึ่ง ลูกเลยสักนัด ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเองบอกเลยว่าปีศาจแดงด้อยกว่าชัดเจน โดยใน ห้า นัดแมนยูชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้น เสมอกัน หนึ่ง นัด ส่วนเวสต์แฮมชนะไปถึง สาม นัดด้วยกัน ใน ห้า นัดหลังแมนยูยิงได้ ห้า ประตู ส่วนเวสต์แฮมยิงได้ เจ็ด ประตู สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเองถือว่าปีศาจแดงยังดีขึ้นมาบ้าง โดยแมวเต็ดชนะไป สี่ นัด เสมอกัน หนึ่ง นัด และเวสต์แฮมชนะไป ห้า นัด ใน สิบ นัดหลังแมนยูยิงได้ สิบเอ็ด ประตู ส่วนเวสต์แฮมยิงได้ สิบ ประตู ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันเองที่บ้านของเวสต์แฮมแมวเต็ดชนะไป สอง นัด ไม่เสมอกันเลย ส่วนเวสต์แฮมชนะไป สาม นัด ใน ห้า นัดแมนยูยิงได้ หก ประตู ส่วนเวสต์แฮมยิงได้ เจ็ด ประตู สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันเองที่บ้านของเวสต์แฮมแมนยูชนะไป สาม นัด เสมอกัน หนึ่ง นัด ส่วนเวสต์แฮมชนะไป หก นัด ใน สิบ นัดแมนยูยิงได้ สิบเอ็ด ประตู ส่วนเวสต์แฮมยิงได้ สิบห้า ประตู แต่สถิติที่น่าสนใจคือ สอง ทีมนี้เจอกันทีไรไม่ค่อยจะเสมอกันเท่าไหร่นัก โดย สิบห้า นัดหลังที่เจอกันทั้งสองทีมเสมอกันแค่ สอง นัดเท่านั้น นั่นก็คือนัดล่าสุดที่เจอกันที่เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา อีกหนึ่งนัดคือเกมในฟุตบอล เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด หรือประมาณ ห้า ปีที่แล้ว นัดนั้นทั้งสองทีมเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนที่ปีศาจแดงจะไม่ได้ประตูชัยจากสกอตแม็กโทมิเนในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด สำหรับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนของทั้งสองทีม คนแรกของทีมเยือนปีศาจแดงคือมาตาเดลิกที่มีปัญหาบาดเจ็บที่หลังและลงสนามเกมสุดท้ายสิ้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเกมลีกที่บุกไปชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งขณะที่แพทริกดอกูที่ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อแบบสุดๆน่าเสียดายที่บาดเจ็บหลังยิงประตูใส่อาร์เซนอลและตามรายงานข่าวว่าอาการเจ็บมาจากท่าสไลด์เข่าฉลองอาการดีใจหลังยิงได้ซึ่งถ้าเป็นตามข่าวจริงๆก็ถือว่าน่าเสียดายและน่าเขกกะโหลกตัวเองมากๆเพราะคาดว่าเจ้าตัวจะต้องพักยาว ห้าถึงหก สัปดาห์เลยทีเดียวส่วนอีกหนึ่งคนคือเมสันเมาท์ที่ฤดูกาลนี้มีโอกาสลงสนามเยอะที่สุดตั้งแต่เจ้าตัวย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงแต่ล่าสุดกลับมาบาดเจ็บอีกครั้งและยังไม่หายดีส่วนเจ้าบ้านเวสต์แฮมนักเตะที่เจ็บและแบนมีสองคนด้วยกันคนแรกคือลูคัสวาเบียสกี้และคนที่สองคือชองแคลโตดิโบที่โดนใบแดงเกมเจอเชลซีและต้องโดนแบนอีกสองนัดสำหรับผู้เล่นที่จะลงสนามในการคุมทีมโดยไมเคิลคาริกน่าจะยังเล่นกันด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ต่อไปสำหรับผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมนคนเดิมเซนเตอร์สองคนน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับลิซันโดมาติเนสแบ็คขวาเดียโก้ดาโลแบ็คซ้ายลุกชอกองกลางสองคนคาเซมิโลจับคู่กับคอบบี้เมนูเหมือนเดิมกองกลางตัวลุกกัปตันทีมบรูโน่เฟอร์นันเดสตัวลุกริมเส้นสองคนอามัดเดียโลจับคู่กับมาเทอุสกุนยาสำหรับกองหน้าตัวเป้าคาดว่าคาริกน่าจะยังใช้ไบรอันเอมโบโมเหมือนเดิมหลังจากใช้มาแล้วสี่นัดติดและชนะรวดเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่สำคัญของปีศาจแดงแม้ว่าช่วงหลังผลงานจะดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะชนะสี่นัดติดในลีกและถ้าชนะเกมนี้ก็มีสิทธิ์ขึ้นที่สามได้ถ้าอีกหนึ่งคู่อย่างแอสตันวิลล่าเกิดพลิกล็อกแพ้คาบ้านต่อไบรตันเพราะประตูได้เสียปีศาจแดงดีกว่าชัดเจนแต่ถ้าเกิดเหตุปีศาจแดงพลาดท่าแพ้หรือเสมอขุนค้อนขึ้นมาแล้วก็งานเข้าแน่นอนเพราะด้านล่างของตารางอย่างเชลซีเองที่ได้เลียมโรซิเนียเข้ามาคุมทัพก็ชนะในลีกมาสี่นัดติดเช่นกันและถ้าแมนยูแพ้และเชลซีเกิดชนะลีดขึ้นมาเชลซีจะแซงขึ้นมาเป็นที่สี่ทันทีแต่ส่วนตัวคิดว่าแม้จะต้องออกไปเยือนในเกมนี้กับฟอร์มปัจจุบันก็ยังมีภาษีดีกว่าเจ้าบ้านที่จะเก็บสามคะแนนและยังยึดที่สี่อย่างเหนียวแน่นครับแต่ทีมไหนเจอกับปีศาจแดงมักจะมีแรงฮึดเป็นพิเศษก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแล้วเจอกันคลิปต่อไปคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงแมวเต็ดพบนิวคาสเซิลครับขอบคุณผู้สนับสนุน แอท สองสี่ พี วาย ครบจบทุกความมันพักยก สองสี่